วันที่คุณรู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวหัวใจ ลองใช้หลัก 5 ข้อนี้ เพื่อปลดปล่อยตัวเองดูนะ หายใจลึกๆ ช้าๆ แค่1 นาที ให้ลมหายใจพากลับมาหาตัวเอง บอกตัวเองว่ายังไม่เป็นไร แค่วันนี้รู้สึกแย่ มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะแย่ไปหมด อยู่กับความรู้สึก โดยไม่ตัดสินมัน เศร้าเหงาเจ็บไม่ผิดนะ แค่มันคือมนุษย์ หยุดเลื่อน หยุดดู แล้วลองแค่อยู่เฉยๆ สัก 30 วินาทีเงียบให้พอ แล้วใจจะพูดกับเราเอง ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ แม้จะล้มแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ แค่นี้พอแล้วสำหรับวันนี้ คุณทำดีที่สุดแล้ว